สวัสดีครับ aemmerz นะครับก็ไม่ได้เจอกันใน channel นานมากเลยเนาะ <laughs> โอเค วันนี้เอ็มก็ไปช้อปปิ้งมานะครับที่ช็อปของ L'Oreal Paris นะครับ ก็พอดีไปซื้อนี่มาเซรั่มนะครับ Glycolic นะครับ เป็นตัวไอเทมใหม่นะครับ ที่เอ็มอยากจะลองนะครับ ก็เป็น Glycolic-Bright นะครับ Instant Glowing Serum นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเนื้อเซรั่มเขาจะเป็นสีขาวก็แบบหอมมาก packaging น่ารักมาก ขวดสวยหรูหรามากนะครับอ่าคือมีโอกาสได้ลองที่เคาน์เตอร์แล้วล่ะว่าเอ่อเนื้อเซรั่มเขาเนี่ยค่อนข้างจะออกเป็นหยดเหลวๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับกลิ่นหอมครับ แล้วก็ซึมเร็วนะครับ ก็เข้าสู่ผิวเร็วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของใบหน้า แล้วเขาเขาบอกว่าจะช่วยเอ่อปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะครับ ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยก็คือจะจางลงแล้วก็สว่างใสไบรท์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ที่ช็อปของ L'Oreal Paris นะครับ หรือตามบูธวัตสันต่างๆก็มีขายแล้วนะครับตอนนี้แต่จะหมดเร็วหน่อย เพราะว่าตอนอย่างเอ็มไปเนี่ยก็คือที่เคาน์เตอร์เนี่ยของหมดสต็อกเลยแทบจะไม่มีให้ให้หยิบเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งปล่อยแบบ teaser โฆษณาออกมาแล้วก็คือแบบเขาบอกว่าลูกค้าขายดีมาก ขายดีมากๆนะคะ ก็ยังไงไปลองหาซื้อดูกันนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บ๊ายบาย